เอ้ย โอ้โห ลุก หึงเลย โอ้ย ทำไมต้องเป็นฉันด้วยวะเนี่ย
ชน
โอ้ยชงมาชนอะไรล่ะ
ช นช
บ้าเลยพอแล้วคนเลิกแล้ว
น นี่นายพาฉันมาที่ไหนเนี่ย นี่นายจะทำอะไรฉันเนี่ยบอย
เอ้ยอะไรของนายเนี่ย นี่มันคอนโดนายไงเนี่ยดูดิดู
ครับผม มีอะไรช่วยไหมครับ
ไม่มีอะไรครับพอดีเพื่อนผมมันดื่มหนักมาหน่อยครับ
มาครับผมช่วยเองครับ
ขอบคุณครับ พี่ต้องมาช่วยละ เอ้ย
นี่นายถึงขั้นเรียกตำรวจมาเลยเหรอ นายนี่มันโคตรใจดำเลยผีดิเรื่องแค่นี้ถึงขั้นต้องพามาโรงพักเลยเหรอวะ ปล่อยผมผมไม่ได้ทำอะไรผิด
โทษทีนะครับ
โอ้ยอย่าจับผมเลยคุณตำรวจ
ไปไป
ครับผมเดินไหวไหมครับพี่
โอ้ ย
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ช้าๆนะครับ
นาย
บอกให้ปล่อย
ชั้นไหนเนี่ย
แกอยู่ชั้น25นะครับห้อง2510ครับ
ขอบคุณมากครับ นายเอาบัตรมา
นี่นายจะเอาบัตรประชาชนฉันไปทำอะไรอีกเนี่ย
เอ้ย
ฮะ
บัตรคีย์การ์ดขึ้นห้องอะอยู่ไหน
อยู่ไหนนะ
เร็วหน่อยได้ไหมเนี่ยมานี่มันช่วย
โอ้ยนายจะทำอะไรฉันเนี่ย
โอ้ยการ์ดนี่ไง นี่ ไป เดินนะครับค่อยๆเดิน
ปล่อยผมมาคุณตำรวจ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับโอเคครับผม
ไม่ได้ทำอะไรผิด
โอ๊ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ต้องชนอีกแก้วหนึ่ง
สัน
หมดแก้ว
โอ้ยไม่หมดแล้ว